คุณคะ ฉันขอเงิน500ไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ได้ไหมคะ
ได้ดิไป
ไม่ต้องให้ เสียดายเงิน รองเท้าเลยราคาตั้ง400-500งานการไม่รู้จักหาทำอยากได้อะไรก็แบมือขอลูกชายฉันเนี่ยนะแล้วเนี่ยซักผ้าทำไมไม่เอาของฉันไปซักด้วย เอาแต่ของตัวเองอะเห็นแก่ตัว
ถ้าคุณแม่ จะให้ไผ่ซักให้ด้วย คุณคะ ฉันขอเงิน500ไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ได้ไหมคะ พอดีคู่เนี้ย ฉันใส่ตั้งแต่เราแต่งงานกันแล้วนะคะ แล้วนี่มันก็ขาดแล้วด้วยอ่ะ มันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้ดิไป อืม
ไม่ต้องให้ เสียดายเงิน รองเท้าเลยราคาตั้ง400-500นี่เธอ งานการไม่รู้จักหาทำอยากได้อะไรก็แบมือขอลูกชายฉันเนี่ยนะ ทำตัวไร้ค่าไม่ต่างอะไรกับกาฝากเลย แล้วก็ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย มาผ่านเงินลูกชายฉันไปวันๆเนี่ยนะ อยากได้อะไรก็ มาซื้อเอา ไร้สาระน่ะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่ ไผ่ไม่ซื้อแล้วค่ะ
ไผ่จะซักผ้าเหรอ เสื้อไปซักด้วยสิ
เสื้อเชิ้ต ซัก แล้วก็รีดให้ด้วย ตัวละ50 บาท 3 ตัว ก็150เอามาค่ะคุณ
อะไรกัน ซักผ้าให้ผัว ต้องคิดเงินด้วยเหรอ แล้วเนี่ยซักผ้าทำไมไม่เอาของฉันไปซักด้วย เอาแต่ของตัวเองอะเห็นแก่ตัว
ถ้าคุณแม่ จะให้ไผ่ซักให้ด้วย ไผ่ก็คิดตัวละ50 บาทเหมือนกันนะคะ ในนั้นน่าจะมี10 ตัวตัวละ50ก็500 บาทค่ะคุณแม่ ให้เก่งใจเหมือนเดิมนะคะ เอามาค่ะ
เก่ง แกจะเอาเงินให้เมียแกทำไม
เอาหน่ะแม่ให้ไปเถอะ ผมรีบไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวสิคะคุณแม่ ไผ่ยังไม่ได้คิดเงินเลยค่ะ ผักผัดจานนี้ จานละ50นะคะ ส่วนต้มยำถ้วยละ100ค่ะ ไข่เจียว จานละ30นะคะ ส่วนข้าวเปล่า3ถ้วย60 บาทนะคะ รวมทั้งหมดก็240ค่ะ หาร3คน ก็ตกอยู่ที่คนละ80 บาทนะคะ ส่วนของคุณแม่ เก่งจะเป็นคนจ่ายใช่ไหมคะ เอามาค่ะเงิน
อะไรกัน ค่ากับข้าวก็ต้องจ่ายด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่
ถ้ากินอิ่มแล้ว คุณแม่ไม่อยากเสียเงินล้างจาน คุณแม่ก็ไปล้างจานเองนะคะ ถ้าให้ไผ่ล้างให้ ไผ่คิดใบละ20 บาทค่ะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ เธอจะคิดเงินทุกอย่างเลยเหรอ เก่ง ดูเมียแกสิ จะให้แม่ไปล้างจานละ
ต่อไปอ่ะคุณแม่ก็ต้องทำงานมากกว่านี้อีกนะคะ เพราะไผ่ จะออกไปหางานข้างนอกทำค่ะ จะได้มีเงินเป็นของตัวเอง ไม่ต้องเกาะลูกชายคุณแม่เหมือนกาฝากไงคะ
อีขี้งก ลูกสะใภ้ภาษาอะไรเนี่ย แม่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเลยเนี่ย
แม่ครับ ไผ่เขาไม่ได้งกหรอกนะครับ ตั้งแต่เขาแต่งงานอยู่กับผมมา มีลูกให้ผม ถึงแม้เขาจะไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก แต่การที่เขาดูแลงานบ้านทั้งหมด ดูแลแม่ ดูแลผมกับลูก ค่าแรงเราทั้งชีวิตเราก็จ่ายเขาไม่หมดแล้วนะครับ งานทุกงาน มันก็มีมูลค่าของมัน ไม่งั้นผมคงต้องจ้างแม่บ้านมาดูแลบ้าน ต้องจ้างคนมาเลี้ยงลูก ต้องจ้างแม่ครัวมาดูแลเรื่องอาหาร แล้วนี้แม่ยังไปบอกว่าไผ่ไม่ทำอะไร เอาแต่จะขอเงินซื้อนู่นซื้อนี่ ก็นี่ไงครับไผ่กำลังออกไปหางานข้างนอก แม่ยังไม่พอใจเหรอครับ ผมขอตัวไปล้างจานก่อนนะครับ
อ่ะ คู่เนี่ยราคาเกิน500เลยนะ ฉันเห็นว่ามันสวยเหมาะกับเธอดีเลยซื้อมาให้
สวยมากเลยค่ะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ